ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าจังไดก่อนเนาะครับ
ลุงพ้นครับ
อ้าวลุงพ้นบ้านโคกกอกวะนี่
บอ
บ่สิ <laughs> เอาอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านสองแมว
บ้านสองแมวขึ้นตำบล
ตำบลหนองจิก
หนองจิกอำเภอบรบือนะครับเนาะ
บรบือ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ มื้อนี้พอดีมีโอกาสได้มาแถวนี้ก็เลยมาถ่ายให้ เคยไปถ่ายของลุงแล้วเทีนึงนี่ครับเนาะ
ครับ
ครับได้ขายบ่ครับตัวน่ะ
ได้ขาย
คนโทรมาหาดีบ่ครับ
โอ้ยหลายครับพวก
หลายกวดดิ <laughs> ผมชื่อได้บางว่าตัวนั้นเป็นแม่ลูกดำนี่ครับเนาะ
แม่ลูกดำ
ครับครับ มานี่
ทอง
ตัวนี้ ห่วยมันทองใหญ่ตัวนี้ไหมครับนี่ไหม
ครับ
มันแฉะป่ะครับนี่ เอาจับมาใกล้ๆจับมาใกล้ๆเฮา ลุงพลขายงัวครับพี่น้องครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรไว้นะบ่ได้ลืมเข้า
เบอร์โทร062
062
154
154
6213
6213ลุงพลบรบือครับลุงพลบรบือเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นลุงพลทางอื่นเด้อ <laughs> โอ้ หลายไปแล้วครับแมงสิเนาะวันลุง
อ๋อบ่ห้อง หลายดอกเอา69
69,000
69,000
69,000นี่ มันท้องไปครับนี่
ท้องแล้ว7 เดือน
7 เดือน ท้อง7 เดือนราคา69,000ความสูงอยู่ประมาณ140 43 45นะครับเนาะ
ในเกณฑ์นี้ล่ะ
ครับอยู่ประมาณ143 45พี่น้องครับ40 45ได้อยู่ดอกนี่45โอ้แม่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อแม่ใหญ่อยู่ได้รู้ตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกกันตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่สองในท้อง
ตัวหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ยังสดๆอยู่พี่น้องครับตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเบิ้งแข้งขาก่อน
หู
หูใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอเบิ้งใบเนี่ยซึ่งผู้ใดใบ ห่วย สายแดงในตำนานตัวนี้ SK 520พี่น้องครับ แต่ว่าพอเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับตายในหน้าที่นะครับฮีดน้ำเสียหลายโพด <laughs> ตายแล้วนะครับแต่ว่า สีสันนี่โพดแล้วเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
โทษแล้ว
ไอ้โบสนี่เว่าเลี้ยงโบสนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับตัวนี้โอ้มาตรฐานตัวนี้ มาตรฐานตัวนี้คักอีหลีเพราะว่า เบิ่งครับแข้งขาออก ใส่ถุงเท้าเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อโบส แล้วก็คลิปหูดำเลิกนะครับโอ้ทางนี้มันจะมืดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันย้อนแสงเอาทางนี้ก่อน นี่ครับพี่น้องครับวันนี้ขี่รถออกมาก็กลางทงเลยเด้อพี่น้องเด้อพูดอะ พูดรถผมจอดด้วยพุ่น <laughs> ใส่รถข้างทางเขา
ทาง
พูด
ทางตะวันออกอันโรงเรียนมันจะแมว
ทางเฮาเข้ามาก็อยู่ข้างโรงเรียนบ้านสองแมวนะครับเนาะเข้ามาอยู่ประมาณกิโลกว่าๆเนาะ
ครับตะวันออก
ประมาณกิโลกว่าๆ เอาพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดงัวต่อ โอ้ยพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตัวนี้นะครับได้การลูกสองค่าทอง เป็นตะเลียงพี่น้องเป็นตะเลียง ผู้ใดหางัวทองอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจับตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ น่าเอาไปรุ่นนะครับรุ่นแต่ว่าตัวผู้กับตัวแม่แท้ๆแล้วนี่ บ่ของอื่นบ่ต้องรุ่นนะครับรุ่นแต่ว่าตัวผู้กับตัวแม่เลยเพราะว่า มันโผล่เพแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกำหนดขอดกัน วันที่15เมษายนนะครับประมาณวันที่15เมษายน สิออกใส่สงกรานต์พอดีนะพี่น้องเด้อ ก็อยู่7 เดือนนะครับเนาะเดือนนี้สิอยู่7 เดือนเนาะในท้องนี่สิอยู่7 เดือนนี่ เอาอีก2 เดือนก็ได้เห็นแล้วพี่น้องครับนี่ อีกเดือนก็กลัว2 เดือนได้เห็นเลยได้เห็นหน้าลูกแท้ๆนี่69,000นี่ราคานี่ต่อรองได้ปะครับลุง
ได้อยู่
ต้องได้ดิ
ได้
บ่ได้ซุ่มมันยูทูบเบอร์นี่เอาไปประจานดิ <laughs> ฟาดพิงมาจับกูสละหามันก็ได้ <laughs> มาบ่ได้ดอกมาทางสารคามบ่ได้ดอกครับมาทางสารคามบ่ได้ ถือแท้ถือฝ่ามือแท้บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งล่ะเอ้า มื้อนี้เปิดตัวเดียวติลุง
ว่าเปิดตัวเดียว
เปิดตัวเดียวเนาะหมู่อื่นเป็นหยังคือเปิดคือถึงว่าหลายอยู่ละเบิ่ง
โอ้เอื้อนเนี่ยมันบ่ทันผ่านรอบนะ
มันบ่ทันผ่านรอบเนาะครับเนาะก็เลยบ่ทันอยากเปิดเนาะ
ครับ
คันเปิดเดี๋ยวนี้มันก็ราคาถือว่าราคาบ่ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็จะขายงัวทองดีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้
ครับ
มันสิสั่นโพด ไปถ่ายให้เบิ่งพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งว่า แล้วงัวแม่ลูกก็มีบ่ครับเดี๋ยวนี้
มี ลูกเถิก
ลูกเถือกติ
ครับ
เอาฮาเทียเพิ่นจะก็ไปขุนไปเบิ่งเฮาไปเบิ่งเฮาต่อไปเฮา เอาไป มาขา20มันตายในหน้าทีตัว ก็หีทำเสียมันโพด <laughs> งัว11 ปีนึงตายขอรอเนาะ ตอนนี้ต้นศาสตร์เงาะ อ่ะ ลูกมันอยู่นำผมตัวหนึ่งดิ ครับผมหมู่ผมขายไปแล้วก็หลายอยู่แต่ว่าผมเอาไว้ตัวหนึ่งอันลูกแม่เดี๋ยวนี้ผสมบักซี่ไว้ไว้ดิ ครับ แดงนี่ให้ว่า
แน่นอน
ไม่มีหมองตีครับใหม่
เออ
ใหม่เลย ลูกบักหา20นี่เกี้ยงคัก
บ่คักยังดีแม่ลูกแม่เนี่ย
เฮ้ยตัวนี้แม่มันบดคักเลยครับมันก็สิคักขึ้นแล้ว ตัวนี้ว่าง่วยของตัวนี้ ดิขายรถเบียงของผู้น่ะขายรถเบียง <laughs>
ไม่ได้ขายเนาะ
ขายเลยอยู่แล้วเจ้าของผลมาอยู่ตัว มาลามไว้หน้าเฮาก็เป็นงัวเฮาหมดแล้วเว้ย
อืม
อันมื้อนี้โชว์ซื้อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ ให้ได้คลิปยาวๆจักหน่อยพอได้เว้าน่วงหัวมวนกันไปนะครับ
แต่มัน ได้ราคาก็ ว่าอยู่แต่มันหัวทันทารอบ
โอ้บ่ทันพันรอบเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ทันอยากว่าเนาะ
อีก 2-3 มื้อละไม่น่า
ห่วยมันเหลี่ยมมาตัวนี้
กำลัง
ตัวมันดีอยู่ครับตัวนี้
ลงมาลงมาพี่นะ
โอ้ตัวสาวของผมมาไทยรอบก้อนตัวนี้
เออรอบก่อน
แม่นบ่
ตะกี้มันขึ้น
ห่วย มานี่มันเหลี่ยมแล้วครับมันอ้วนกว่าเก่าแล้วบัดนี้เนาะ
มันครับ
เนาะแต่กี้มันเต็มบัดนี้เนาะ
เนาะ
ครับบัดนี้เต็มแล้วบัดนี้เต็มแล้ว
เนี่ยอีกวันที่23เนี่ยพารอบอ่ะ
วันที่23วันที่2มื้ออีก2มื้อ3มื้อตัวนี้
2 มื้อ 3 มื้อ
มื้อนี้วันที่20เนาะ ห่วยมันสิผ่านรอบอีก 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดมักก็จังมันเป็นงัวหูกระทบเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ ความสูงอยู่155ถึงบ่ครับถึงเนาะ หูกระทบตัวนี้ แต่ว่าลำตัวลำคิงดี ยาว หนา ขาใหญ่ โบดครบหางยาวพูดอะแปะลากดิน โอ้นี่สิแหละพี่น้องครับผู้เฒ่าเลี้ยงงัวมาตรฐาน เอามากระจังโทรมาสอบถามเอาพี่น้องครับ เราว่าทันว่าดอกเราว่ามันบ่ทันพันอยากให้พันก่อนพะนะ อันนี้เด้นี่ ไทยกี่ที่ป้อเฮาเด้ มีบ่ราคา
ไอ้กี่ของคน
ของเพิ่นติ ของเพิ่นเอาก็ขายรถเพียง
อ่ะจ้าจ้าจ้า
มันแฉบ่ครับ
รถ ที่แค่อยู่เดียว
ปล่อยเข้าเลยทีนี่
ปล่อยเขานะ
เอาบัดนี้มันยังไปเข้าคอกเฮ็ดได้บัดนี้
ยางไปเลยหอดเวลา
โอ้ยฮอดเวลามันยังไปเอง
เออ
มันบ่มีมันมีหยังไปกินของเพิ่นติครับ
ก็
โอ้เลี้ยงสำบายคักอยู่ซั่นน่ะ
ปล่อยเลย
ตัวขาวบ่แม่นของเจ้าของ
บ่แม่นเลย
ตัวนวลก็บ่แม่นของเจ้าของแต่ว่าคันอันอยากได้มาเอารถขายอยู่
บ่
ขายบ่ขายของเพิ่นเลยบ่
ขาย เด็กเขาตามด่างนะ
ตาย เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่กงหมดแล้วติ
เอาแล้วนะแม่ลูก
โอ้เนี่ยแม่ลูกเถิกเนี่ย
เออแม่ลูกแม่นอยู่
มีตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อของเราเด้อ เป็นลูกเถิกนะครับ กะ โอ้มันจอยอยู่เนาะลุงเนาะ มันจอยอยู่มันจอยอยู่ แต่หาเทียมีผู้อุปการะก็แห่งดีแล้วเนาะ
เออ
ครับหาเทียผู้เพิ่นอยากเอาไปขุนเนาะ
เพิ่นเดี๋ยวไปขุนต่อ
ตัวแม่นั่นจอยอยู่พี่น้องครับจอยแห้งอยู่ถือว่า ลูกหีดนม คันภาษาโบราณก็คือลูกขาแม่อยู่ช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นงัวเถิกนะครับลูกเป็นงัวเถิก ลูกงัวเถิกนั่นสิกินนมหนักกว่างัวแม่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็แม่สิขึ้นซ่าพร้อมนะครับเนาะ เพราะว่าแคลเซียมมาตกอยู่กับลูกหมดนะครับ แม่อยากหางสั่นจักหน่อยเนาะพอเนาะ
เออเหยียบหางกันมา
บ่มันบ่แม่นอันมันบ่แม่นหางสั่นมันฟ้อยหางมันบ่มี
หางมันขาด
ครับหางขาด
ขนหางนะขน
โอ้ขน โอ้ขนหางมันขาด
มันพอกันจ้อๆนึง
โอ้ครับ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 แต่แม่จ้อยอยู่นี่
อยู่น้ำเนี่ย
บ่ทันว่าเนาะเนาะมันจ้อยโพดเนาะผู้เพิ่นเอาไปกะ
กันได้อัน นั่นก็ดีว่า
ที่
เอาจัก56
56,000
56,000
มองเอาตินี่
มองเอา
แม่ลูกนี่
แม่ลูก
แม่ลูก56,000พี่น้องครับกับลูกเถิก ลูกเถิกกับสูงหัวจักเดือนแล้วครับลูกมัน
ประมาณจะ เนี่ยเดือนที่4แล้ว
ลูก4 เดือนพี่น้องครับ กะนี่ผู้เฒ่า เลี้ยงงัวแต่ว่าเราปล่อยเด้พี่น้องครับบ่ผูกเข้าเด้นี่ แต่ว่าเล่มหญ้าดีนะครับเนาะ
เออ
เล่มหญ้าดีหู อยู่ตำหนิยังบ่มีเด้ครับเนาะ
บ่มี
นอกจากว่าหางเขิน
หางเขิน
หางสั่นหางเขินบ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่ได้ขาดแต่ว่าฝ้อยหางน่ะฝ้อยขนมันน่ะขนมันขาด บ่แม่นตัวหางเด้ฝ้อยมันขนมัน นี่ครับมองตีกันว่ามันจอยครับ มันหางมันอยากเหียนนี่แหละอันเราเลยว่าท่านอยากว่าแต่ว่าคันได้56เราสิ ให้เอารถมาใส่เอาติ
เออรถมาเที่ยวเลย
<laughs> มาเบิ่งลูกก่อนเนี่ยเบิ่งลูก นี่แม่ขายรถเพียงนี่ไหม ของผู้อื่นเนาะขายรถตัว เพิ่นบ่อยู่ตัว <laughs>
เอาจ้า
น้อยๆนี่4 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ แดงบ่มีเปรี้ยวคือกันล่ะนี่ก็ได้นะครับ4 เดือน ขาดน้ำเลี้ยงครับบอกง่ายๆได้ว่าขาดน้ำเลี้ยง
ได้ยาอยู่
ขาดน้ำเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยง ธรรมดาอยู่เห็นได้ก็ใหญ่ก็ไทยกี่อยู่นั่นนั่น คันเอาไปคุ้นนี่ก็โพดแล้วนี่ เอาแม่ลูกเท่าไหร่ครับ56สิ
56
56มองเอาสิ
เอากันมาพอมาถึงก็ ค่าน้ำมันด้วยละ
โอ้จัก200ติ <laughs> ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อราคานี้นะครับคุยได้นะครับเบาโน่หัวมวนกันไป พ่อบ่ซีเรียสมันฮ้อนมันฮ้อนแดดฮ้อนพักเลยมื้อนี้จักเป็นจังไดมื้อเช้าหนาวเด้ครับนุกเนาะ
แม่นอยู่
มื้อเช้าหนาวมื้อเช้าหนาวแต่ว่าบัดอันสวยแดดออกมาน่ะฮ้อน เที่ยงมาบ่มีหม่องอยู่บัดนี้ นี่พี่น้องมึงชัดๆเลยลูกมัน กะบ่ถือว่าขี้ร้ายขี้เหร่นะครับสำหรับผู้ที่เอาไปขุนต่อผมว่ากระดูกกระเดี่ยวแข้งขา สูงดียาวดีนะครับ นี่เอาไปขุนได้พี่น้อง แม่ก็เอาไปขุนให้มันเหลี่ยมได้เสื่องกะ ห่วยขายแต่แม่มันก็สิได้ ขึ้นแล้วติลูกนี่ก็เป็นกำไรติกันผู้ที่เอาไปต่อน่ะอันนี้บอกสู่กันฟัง56เนาะราคากับว่าต่อเอา สำหรับคลิปนี้พอไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ